2ก็คือใครเชียร์โบโดกิมช่วงหลังอาจจะไม่ happy เท่าไหร่นะ
ครับ
ส่วนสตาร์ทเนี่ยลองบวยครับ ยังไงดีครับคู่นี้ครับผม
ก็ตอนนี้เนี่ยเขาให้โบโดกิมเนี่ยกำแพงเนี่ยไหลไปทางฝั่งโบโดกิมตอนแรกเนี่ยยังไม่ถึง2ชั้นตอนนี้2ชั้นเต็มแล้วนะครับ2ชั้นสตาร์ทลองบวย เล่นมา5นัดเนี่ยก็คือชนะ2แล้วก็แพ้3แต่ดูจากกำแพงแล้วมันสูงมากแต่วัดใจโบโดกิมครับ
ครับคริสเตียนซุนเจอซาบบอกนะครับผมคริสเตียนซุนอยู่ที่6นะครับ14นัด21แต้มครับก็ใช้ได้ส่วนซาบบอกอยู่กลางตารางที่10นะครับ ยังไงดีครับคู่นี้ครับผม
เกมนี้ก็ยังให้คริสเตียนซุนเหนือกว่านิดนึงนะครับผมว่าซับบอกเองก็ดูแล้วผลงานก็ไม่ขี้เหร่ ผมวัดใจซับบอกครับ
ครับวาเลเลนกาเจอซานเดฟยอร์ด วาเลนกาอันดับดีกว่าครับอยู่ที่54นัด23แต้มส่วนซันเดฟยอร์ดอยู่อันดับกลางตาราง11นะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดก็บูบูพอกันแต่ถ้าถามว่าใครดีกว่าช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าซันเดฟยอร์ดดีกว่านิดนึงนะ
ครับ
อ่ะยังไงดีวันนี้ครับผม
เกมนี้เขาให้วาเลนก้าเหนือกว่าเกือบ1ชั้นครับ ผมดูว่ากำแพงก็ดูสูงนะ วัดใจวาเลนก้าครับกำแพงมันดูสูงปกติผิดปกติ
โอเคครับผม ประมาณนี้นะฮะ ป่ะต่อกันที่ฟุตบอล
มีคู่อีกคู่ครับ
อ๋อใช่มี3ป่ะอีก3ป่ะ
ใช่
อีก 3คู่
มีสตอร์มกอสเซตไวกิ้ง
ไปสตอมกอสเซตกันดีกว่าสตอมกอสเซตนี่อยู่กลางตารางที่9นะครับ
ครับ
ส่วนไวกิ้งที่14ไวกิ้งคือ อาการหนักกว่าเยอะนะครับคิดว่าวันนี้เป็นยังไงครับผมคู่นี้
เกมกำแพงเนี่ยก็คืออยู่ฝั่งไหนก็ได้นะอยู่ฝั่งไหนก็ได้ผมวัดใจสตอร์มกอสเซตครับ
ครับ อาเลซุนเจอเฮาเกซุนอาเลซุนนี่บ๊วยเลยครับ14นัด7แต้มติดลบ23ลูกส่วนเฮาเกซุนถามว่าเก่งไหมก็ไม่เก่งนะก็คืออยู่ที่12 15แต้มจาก14เกมอะครับยังไงดีครับ
ก็เกมนี้เขาให้เฮาเกซุนเหนือกว่านิดหนึ่งครับผมวัดใจอะไรซุนครับ
อาเลซุนก็คือเจ้าบ้านทีมบ๊วยนะครับผมเอ็มยอนดาเล่นเจอโรเซนบอกเอ็มยอนดาเล่นกลางตารางที่13ค่อนมาล่างหน่อยแต่2เกมหลังก็เร่งเครื่องขึ้นมานะด้วยการชนะรวด2นัด
ครับเจ้าบ้าน ครับ ครับ
ส่วนโรเซนบอกนี่ทีมยักษ์ใหญ่อยู่แล้วอยู่อันดับ4แต่ว่า5เกมหลังก็มีหลุดแพ้ไป2เหมือนกัน
ครับ
วันนี้ยังไงดีครับผม
ก็เกมนี้เขาให้โรเซนบอกเหนือกว่าเกือบ1ชั้นครับผมวัดใจโรเซนบอกครับ
โรเซนบอกไปครับ ถัดมาฟุตบอล ไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับผมนั่นก็คือโบฮีเมียนเจอกับเซนต์แพทริกนะครับผม โบฮีเมียนอยู่รองจ่าฝูงแกร่งเลยนะครับผม4นัดชนะรวดนะครับผม ส่วนเซนต์แพทริกนี่อยู่กลางตาราง5เกมหลังชนะนัดเดียวเสมอ2แพ้2
ก็ผมยังวัดใจไปที่โบฮีเมียนก็ให้โบฮีเมียนเหนือกว่าอยู่นิดนึงโบฮีเมียนนี่ฟอร์มกำลังมาครับ
ครับผม
เชียร์โบฮีเมียนครับ
สลิโก้โรเวอร์เจอดันด็อกสลิโก้นี่ท้ายตาราง8นัดมี9แต้มนะครับผมแต่ ทีมท้ายตารางทีมนี้5เกมหลังชนะ3นะแพ้แค่2ส่วนดันด็อก หัวตารางเลยครับอยู่ที่3แต่ดันเป็นหัวตารางที่5เกมหลังชนะนัดเดียวครับ
ครับ
เอาไงดีครับเนี่ย
ก็เกมเนี้ยเขาให้ดันด็อกเหนือกว่าเกือบ1ชั้นครับผมว่าใจฟลิโก้โรเวอร์ครับ
สลิโกโรเวอร์ไปเนาะ อ่ะมี ลีกรองไอร์แลนด์นิดนึงแล้วกันไหม
ครับ
หนึ่งคู่ป่ะ ลีกรองไอร์แลนด์นะครับผม
ครับ
นะโฮปแลมเลอร์นะครับ เจอกับลองฟอร์ดนะครับผม อันดับติดกันครับที่5เจอที่6ฟอร์มนี้เจ้าบ้านดีกว่านิดนึง
ครับก็เกมนี้เขาให้รองสอดเหนือกว่านิดนึงครับผมว่าโคบแลมเบอร์ไม่เป็นรองครับเชียร์โคบแลมเบอร์ครับ
ครับ ฟุตบอลรัสเซียที่เขาถามเข้ามารัสเซียมี6คู่ครับรัสเซียมี6คู่ ไปดูกันที่ คู่ 6 โมงเย็นกันก่อน อูรัลเจอกับกราสโนดา โอ้จังหวะนี้ธีรศิลป์โดนทำฟาวล์หรือเปล่าเนี่ย เพื่อนแทงให้แล้วนะแทงหลุดเลยนะ แตะแล้ว แตะบอลได้ก่อน
อ๋อ
โอ้ไม่น่าฟาวล์อ่ะลูกเนี้ย
ไม่ซาวครับ
เหมือนจะแตะให้เพื่อนน่ะ แต่ว่า ไม่มีใครเข้ามาเลยนะครับผม อ่ะกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับที่ อูรัลเจอกราสโนดานะครับ อูรัล3นัด2แต้มท้ายตารางเลยครับกราสโนดานี่หัวตาราง3นัด6แต้มหลุดแพ้ไปนัดหนึ่งคือการแพ้โลโคโมทีฟมอสโก
ครับ ครับ ครับก็เกมนี้เขาให้คาสโนด้าเหนือกว่าเกือบ1ชั้นก็ยังน่าวัดใจคาสโนด้าครับ
ยังไงครับ ครับ
เพราะว่าอูรันเกมไม่ไหวเลยครับ
คิมกิเจออักมัดกรอสนี่ คิมกิ ลองบวยครับ3นัดแต้มเดียวครับ ส่วนอักมัดกรอสนี่นี่3นัด4แต้มคือชนะ1เสมอ1แพ้ 1 ไงครับผม
ครับก็กำแพงก็คืออยู่ฝั่งไหนก็ได้อยู่ฝั่งไหนก็ได้วัดใจอามัดกอสตี้ดีกว่าครับเกิมกิฟอร์มไม่ดีเลยครับ
อาร์เซนอลตูล่าเจอดินาโมมอสโกครับอาร์เซนอลตูล่าอยู่ที่3จากท้ายตาราง3นัดแต้มเดียวครับส่วนดินาโมมอสโกนี่3นัด7แต้มชนะ2เสมอ1ไร้พ่าย
ครับก็ดินาโมมอสโกเขายังให้เหนือกว่าครึ่งชั้นยังน่าวัดใจดินาโมมอสโกครับ
ครับ เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเจอแทมบ๊อบนะครับเซนิตนี่ก็9แต้มเต็มครับจาก3นัดนะฮะ ขนาดนั้นล่าสุดเจอ CSK มอสโกเซนิตก็ยังเชือดได้ 2-1 นะครับส่วนแทมบ๊อบกลางตารางอันดับ11นะครับ3เกม3แต้มครับอ้าว
ก็ยังน่าเชียร์เซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเพราะทอมบอสยังเป็นรองเยอะครับเซนิตเองเนี่ยแก่งทั่วแผ่นและนัดนี้เล่นในทิศด้วย
ครับ
แล้วก็กำแพงเกือบ2ชั้นอย่างเงี้ยผมว่า2เม็ดมีสำหรับเซนิตครับ
CSK มอสโกเจอรูบินคาซานครับ CSK มอสโกอยู่ที่5นะครับ3นัด6แต้มครับส่วนรูบินคาซานนี่ อยู่ที่13 3นัดมีแต้มเดียวนะครับเจ้าบ้านเหนือกว่าเยอะ
ครับ
คือเกมที่แพ้คือแพ้เซนิตอ่ะวันนี้ว่ายังไงดี
ครับ ก็ CSKA มอสโกเขาให้เหนือกว่าเกือบ1ชั้นอย่างน่าเชียร์ CSKA มอสโกครับเพราะรูบินคาซานซ้อมไม่ไหวเลยครับ
ครับ โรเตอร์วอลโกกรัดนะครับเจอกับโซชินะครับโรเตอร์บวยครับ3นัดแต้มเดียวส่วนโซชิ3นัด5แต้มเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
ครับ
ว่ายังไงดีครับคู่นี้ครับ
ก็เกมนี้เขาให้โซชิเหนือกว่านิดนึงครับผมยังดูว่าโรเตอร์เองเนี่ยเล่นในถิ่นน่ายันเสมอได้ครับ
ครับผม อ่ะลีกาวันโรมาเนีย3คู่ที่ถามเข้ามานะครับผม วิตอลุนคอนสแตนตาเจอ โอต้านะครับผมเป็น ฤดูกาลใหม่ที่เริ่มขึ้นมาแล้วนะฤดูกาลใหม่วิตอลุนดังกว่าเยอะเลยครับ
ครับ
คิดว่ายังไงครับผม
คือวิโตรุนเนี่ยเขายังให้เหนือกว่า1ชั้นไอ้ UTA อารัตเนี่ยคือเป็นน้องใหม่ ผมว่าวิโตรุนคอนสแตนต้าเม็ดหนึ่งมีครับ
ครับผม
เชียร์ไปได้เลยครับวิโตรุนคอนสแตนต้าครับ
เซปซี่เจอยูนิเวอร์ซิตาเตไครโอวานะครับผมเกรดบอลใกล้ๆกันอยู่ลีกนี้มาเหมือนกันวันนี้ว่ายังไงดีครับ
ก็เขายังให้ใครว่าเหนือกว่านิดนึงครับยังดูว่าใครว่ายังแก่งกว่าเชียร์ได้ครับ
อัสตรานะครับเจอสเตอัวบูคาเรสนะครับสเตอัวนี่ดังแน่นอนแต่ว่าอัสตราช่วงหลังเขาก็ยกระดับขึ้นมาไกลเหมือนกันนะ
ครับ
คิดว่าวันนี้เป็นยังไงครับผม
เกมนี้เขาให้สเตอัวเหนือออกครึ่งชั้นผมดูช่วงหลังสเตอัวดูผลงานมันไม่ดีเหมือนเดิมนะผมว่าอัสตราสู้ได้ครับเชียร์อัสตราครับ
อัสตราเนาะโอเคนะครับผม เรามาที่สวีเดนลีกหลักลีกรองครับผมสวีเดนลีกหลักลีกรองไปดูที่ซิริอุสเจอกับ ฮัมมาบี้นะครับผม ซิริอุสอยู่ที่6ฮัมมาบี้ที่7ติดกันเลยครับอันดับต่างกันแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะฮะฟอร์มซิริอุสดีกว่าเพราะว่าชนะมา2เกมซ้อนนะครับยังไงดีครับคู่นี้ครับ
ครับ เกมนี้เขาให้ฮัมมาบี้เหนือกว่านิดนึงครับผมว่าฟิลิอุช่วงนี้กำลังมั่นใจไม่น่าแพ้ครับ
ครับผม เยอร์การ์เด้นเจอ โกเตบอกนะครับผม ก็ เปิดมานี่ กำแพงเขาให้ทาง เยอร์การ์เด้นนะครับเป็นฝั่งเอาไปทางโทษเยอร์การ์เด้นเนี่ยเป็นอันดับ3ของตารางโกเตบอกท้ายตารางอันดับ12นี่สลับกันเลยนะ
ครับ
คิดว่ายังไงดีครับผมคู่นี้ครับ
ก็เกมนี้เขาให้เยอร์กันเด้นเหนือกว่าครึ่งชั้นยังน่าวัดใจเยอร์กันเด้นกูจะบอกช่วงหลังผลงานแผ่วไปเยอะครับ
ครับผม อ่ะลีกรองสวีเดนครับออสเวนคานนะครับ อูเมียเจอนอร์บี้นะครับผม อูเมียนี่รองที่3จากท้ายครับนอร์บี้กลางตารางฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับยังไงครับ
ครับ ก็เกมนี้กำแพงก็อยู่ฝั่งไหนก็ได้ครับวัดใจนอร์บี้ครับดูว่าผลงานยังดูมันเข้าตากว่าครับ
ครับ ลุงสกิลเจอออสเตอร์นะครับลุงสกิลลองบวยครับออสเตอร์ดีกว่าอยู่ที่9
ก็เขาให้ออสเตอร์เหนือกว่าอยู่นิดหนึ่งครับยังน่าเชียร์ไปที่ออสเตอร์ลุงสกิลฟอร์มยังไม่แน่นอนครับ
มาที่คู่หัวตารางเจอกันนะฮามสตัดเจอ GIF ซันสวาวฮามสตัดที่2ซันสวาวที่3แต้มห่างกันคะแนนเดียวฟอร์มเหนียวแน่นพอกันวันนี้ยังไงดีครับผม
เกมนี้เขายังให้ฮัมสตัดในถิ่นเหนือกว่าครึ่งชั้นยังน่าวัดใจฮัมสตัดในถิ่นครับ
GAIS เจอออไกรนะครับผม GAIS อยู่ที่13ออไกรเนี่ยดีกว่าเขาอยู่ที่8โดยออไกร5เกมหลังชนะ3เสมอ2ไร้พ่ายแต่ GAIS ก็เสมอ4จาก5นะหลังสุดนะ
คือ
ครับผม
ออไกเองเขาให้เหนือกว่าครึ่งชั้นเพราะฟอร์มของออไกกำลังยอดเยี่ยมครับแต่ว่า GAS เองก็เหนียวแน่นครับเชียร์ GAIS ครับ
ครับผม GAIS ไปนะฮะ อ่ะ นี่กำลังนั่งดูชิมิสุบุตรเพลินมากเลยนะ
ครับ
บุกพยายามจะบุกแล้วบุกอีกแต่มันไม่คมเลยครับ
ครับ
พื้นที่สุดท้ายขาดความคมอย่างรุนแรงนะฮะ อ่ะ มีอะไรอีกเนาะ หมดยังวะเนี่ย
ไม่น่ามีละลองดูแฟนๆอยากได้ลีกไหนพิเศษ
ไม่น่ามีแล้วล่ะ อยากได้คู่ไหนบอกแล้วกันนะครับผม
เดี๋ยว ถามมาครับ
ใช่ใช่นะครับผม บอกถ้ากองหลังแมนยูติดคุกใครจะมายืนแทนดีครับ
<laughs> คงผม
ซื้อดิซื้อเลย
ก็คือผมว่าคงไม่ติดหรอกครับ
ครับไม่น่าติดหรอกนะฮะคือ
คือคงข่าวคงไม่ได้ไปชกกับตำรวจเพียงแต่อาจจะขัดขืนนิดหน่อย
ขัดขืน
เลยโดนใส่
เหวี่ยงไม้เหวี่ยงมืออะไรอย่างเงี้ย
เลยโดนใส่กุญแจมือครับ
ครับผม ก็เอาถ้าพูดขำๆว่าไม่มีแม็กไกวก็ยังมีลินเดเลิฟยืนคู่กับ
ครับ
ฟิลโจนอะไรเงี้ยนะครับผม
อืม
เอาสมอลลิงกลับมาไง
ครับ
ขายไม่ได้เนี่ยจะขายเขาราคาแพงเขาไม่ซื้อกันเนี่ยนะครับผม ชิมิสุเอสพลัสพอจะตีเสมอได้ไหมครับ คือเขาบุกตลอดเลยนะชิมิสุเอสพลัสแต่ว่า
ครับ
มันไม่คมครับพื้นที่สุดท้ายนะครับ
อืม ผมว่าไม่เสมอเต็มที่ก็อาจจะไล่มา 3-2
ใช่
เพราะบุกเยอะแต่บุกมันไม่ได้น้ำไม่ได้เนื้อคือยิงตรงโกหมดเลย
ใช่ใช่นะครับผม เดี๋ยวคนไทยอยู่ทีมไหนช่วงนี้ผลงานไม่ค่อยดีนะครับ ฤดูกาลนี้ในเจลีกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทั้งซัปโปโรแล้วก็ชิมิสุเลย
ครับ อืม
แม้กระทั่งแชมป์เก่าอะเนาะ
ครับ
ของธีราทรก็ยังแบบไม่ดีเหมือนปีที่แล้วเลย
ใช่ครับ
นะครับผม อ้าวตัดบอลได้จังหวะนี้ชิงมาแล้วนะเนี่ยยังไง ชิมิสุ ธีรศิลป์อยู่ในกรอบเขตโทษจ่ายมาด้านนอกเสีย มีบอกว่า ลีเกียวอซอครับ โอเคครับบอลโปแลนด์ใช่ไหมฮะ โปแลนด์ลีเกียวอร์ซอบุกเยือนคาลาคอฟ
อืม
นะครับผม นัดแรกของฤดูกาลด้วยครับลีเกียววอร์ซอดังกว่าเยอะ
ครับ ครับก็ลีกวอซอเขาให้เหนือกว่าครึ่งชั้นก็น่าวัดใจเพราะเล่นสนามกลางด้วยนะ
อืมอืม
น่าเชียร์ลีเกวอซอครับ
ครับผม
ลาคอฟดูแล้วยังเป็นรองหลายขุมครับ
อืมนะฮะ มีบอกว่า อะไรเนี่ยตระกูลเกลเซอร์ไม่ให้เงินใครเลย แมนยูตกรอบแรกบอลถ้วย เปิดบอลลีกมาแมนยูตกอันดับอยู่10 ปีข้างหน้าก็ยังไม่อาจจะไม่ได้อีกอะไรเงี้ยนะครับผมก็
อืม
หลายสิ่งนะครับผม
อืม แต่ดูแล้วตอนนี้เนี่ย
อืม
นะถ้าไม่มีเงินนะผมว่าสู้ไม่กันไม่ได้นะเพราะตอนนี้มันต้องใช้เงินเขาช่วยเยอะเนี่ยนะ
อ่าใช่
ทีมดังๆเนี่ยผมซื้อกันระเนระนาดเลยเพราะตอนนี้แมนซิตี้เองก็มีข่าวกับ
อืมอืม
คูลิบารีอีก
อืมอืม
ถ้าได้คูลิบารีอีกก็น่ากลัวนะ
ถูกต้องครับผมนะฮะ อืม มีคนส่งเข้ามาบอกว่า ดินาโมมอสโกสนิทไหวไหมก็ตามที่พูดไปเนาะ
ครับ
อยากทราบว่าปาโบมารีกับเซดิกโซเรสสองคนนี้เป็นดีลซื้อถาวรหรือยังครับอยู่ในการยืมตัวหรือเปล่าครับและข่าวอาร์เซนอลมีอะไรบ้างครับผม ข่าวอาร์เซนอลตอนนี้ก็รอเปิดตัวกาเบรียลมากันเยส
ก็เนี่ยแหละไอ้กาเบรียลน่ะก็ที่แมนยูเนี่ยเขาเรียกว่า
เออ เออ
เตรียมจะเสีย
เออเออ
บตูด
อ๋อเสียบตูดเลยครับผมเออเออครับผม
เพ ราะว่าคือตอนแรกบอกจะมาอาร์เซนอลน่ะแต่ตอนเนี้ย
ครับ
แมนยูเขาก็บอกว่าจะให้ค่าเหนื่อยเพิ่มก็คือว่าตอนนี้มันอยู่ที่ใจนักเตะอะ
เออ
ว่าถ้าเขามีใจให้อาร์เซนอลเปล่าถ้ามีใจก็ไปอยู่อาร์เซนอลแต่ถ้าอยากได้เงินก็ต้องไปอยู่แมนยู
อ่า อ๋อโอเคครับผม
เพราะข่าวเดี๋ยวตอนนี้มันกาเบียมมันจะมาอยู่อาร์เซนอลแล้วนะเขาบอก
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้เป็นไงคุณยอดข่าวว่าไง
กาเบรียลเหรอ ก็ยังเป็นอาร์เซนอลที่มีโอกาสได้มากสุดอยู่แต่ว่า
อืม
มันก็ยังไม่ชัวร์นะ
อืม
ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับผม ส่วนที่ถามเรื่องของปาโบมารีคืออาร์เซนอลเขาเซ็นสัญญาถาวรแล้วนะครับเซ็นถาวรแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ เป็นนักเตะของอาร์เซนอลเลยแหละนะครับเซดริกโซเรสก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นนักเตะถาวรแล้ว
อืม แล้วตอนนี้ เชลซีจะได้ปะครับเบลชิเวลเพราะเห็นบอกว่าใกล้จะปิดดีลเต็มทีแล้ว
ก็เขาบอก50 ล้านเนาะอ้าวยิงเข้าไปแล้วครับชิมิสุเอสพลัส
โอ้ ก็
2-3ยิงไกลดิบๆเข้าเฉยเลยครับ
ลูกนี้ก็เหลืออีก2 นาทีครับต่อเวลาเหลืออีก2 นาทีอ่ะ
ครับผม
ก็ต้องดูโอ้โหลูกนี้คือบุกแทบตายยิงไม่ได้อ่ะคือจ่อๆยิงไม่ได้แต่พอยิงลูกไกลเงี้ยโกมองไม่เห็นลอดมาหมดเลยอ่ะ
โอ้โห
คือพุ่งช้าเพราะว่าเขามองไม่เห็นไงเพราะลอดขาเนี่ยโดนนิดนึง
บอลตกพื้นปัดไม่ออกอีก
โดนกองหลัง อืม
ก็ ทันไหมเนี่ย <laughs> เหลืออีกนาทีนิดๆเองอ่ะ
อืม
โอ้โห ต้องชุดใหญ่แล้วนะครับผมต้องลุกบุกชุดใหญ่ธีรศิลป์ก็อยู่ในสนามนะแต่ว่า
ครับ
โยโกฮาม่าก็ไม่รีบครับ
อืม
เคาะบอลฆ่าเวลาดีกว่า เขี่ยปุ๊บก็ ทิ้งบอมขึ้นหน้าไปเดี๋ยวช่วงท้ายจะคัดตัวชอบให้นะ
ครับ
รอติดตามกันนะจ๊ะ ดูซิชิมิสุขึ้นทั้งแผงแล้วเนี่ยนะครับ โยนทิ้งมาแล้วโคกโอ้โหติดโกครับลูกนี้
เออ
โอ้โห
เนี่ยคือผมว่านะโอกาสเนี่ยเบอร์เนี่ยเป็นตัวต่างชาติด้วยเนี่ยผมว่าโอกาสเยอะเลยแต่ไม่ได้เลยเบอร์11เนี่ยเป็นตัวต่างชาติมีโอกาสเยอะที่สุดเลยของทีมชิมิซูเอ็กพลัสเนี่ย
ใช่ ครับผม
แต่ทำไม่ได้ครับ
ก็เวลาก็เลยงวดไปทุกทีนะครับผมเดี๋ยวคัดตัวชอบให้นะสักครู่หนึ่งนะครับผม
ครับ
บาซ่าลงนักเตะเยอะฤดูกาลหน้ามีใครบ้างฤดูกาลหน้าก็น่าจะมีแฟรงกี้เดยองอยู่เลโอเนลเมสซี่นะครับผม มี มาร์คอังเดรแตชเตเกนแกกมองลองเล่อะไรเงี้ยที่ยังอยู่นะฮะ
อืม
ส่วนอื่นๆที่เป็นตัวแก่มากๆก็อาจจะโดนโละกันไป
ครับ แล้วก็
แต่เขาคงไม่โละทีเดียวแบบ10 ตัวอะไรเงี้ยคงไม่ใช่ครับผมก็
อืม แต่เห็นก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่ เมสซี่เนี่ยเขามาพูดกับโรนัลด์คูมันเขาบอกว่าอนาคตมันดูไม่ดีเลยสำหรับบาร์เซโลนา
ใช่ใช่ก็เมสซี่ยังเคลียร์ไม่จบว่าเอาไงต่อนะครับผม
ครับ อืม แล้วก็เต็งก็ที่จะได้เขาเป็นอินเตอร์นะกลายเป็นอินเตอร์จะได้เมสซี่นะ
อ่า ใช่ใช่นะครับผม
ถ้าเมสซี่เขาจะย้ายทีมจริงๆอ่ะ
ครับ นี่ลูกไล่ลูกฟรีคิกนะเนี่ยลูกนี้เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวคงจะได้เห็นกันอ้าวแต่ว่าตอนนี้ขอคัดตัวชอบก่อนพี่เซ็กชอบตัวไหนบ้างครับวันนี้ครับผม
คือตอนเนี้ยผมชอบลิวนะผมว่านิดเดียวเงี้ย
อืม
ผมว่าลิวเองเขาก็แม้จะเสียตัวนักเตะเยอะแต่เขาก็ซื้อเข้ามา
อืม
ลิว แล้วก็มีเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก แล้วก็มี โบโดกิม
อืม
แล้วก็ไปที่ไอ CSKA มอสโกครับ
อ๋อ โอเค ประมาณนี้เนาะประมาณนี้
ประมาณเนี้ย
ส่วนผมวันนี้ผมชอบสุดเป็นลีกสกอตแลนด์ผมชอบเรนเจอร์นะครับ อีกทีมหนึ่งก็ชอบเซนิตอ่ะคิดว่าน่าจะมานะครับ เดี๋ยวขอดูให้จบแล้วเดี๋ยวล่ำลาหลังจบเกมชิมิสุเอสพลัสกับโยโกฮาม่าแล้วกันนะ
ครับ
ทดเจ็บเลยมาแล้วครับเลยมานาทีหนึ่งแล้วครับลุ้นลูกฟรีคิกลูกนี้น่าจะเป็นโอกาสลุ้นสุดท้ายแล้วนะ
ครับผม
ฟรีคิกระยะยิงเลยครับของชิมิสุเอสพลัสนะครับ
นี่เป็นตัวต่างชาติเลยรู้สึกจะยิงเองเนี่ย
ใช่ใช่นะครับผม
เบอร์11 เนี่ยชื่ออะไรไม่รู้นะครับผมไม่รู้ชื่ออะไรนะ
สั่งกำแพงใหญ่เลย สั่งเพื่อนว่าแบบเฮ้ยทำอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
แล้วยืนอยู่ที่ลูกแล้วเดี๋ยวถ้ากรรมการเขาเป่าดิช้าเนี่ย
หมดเวลาไม่ได้ยิงอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหอ่ะ นี่มีคุกเข่าด้วยนะเพื่อนเนี่ย
อืม ไม่เห็นลูกครับ
ครับผม ยังไงตีโค้งมาปั่นติด ดิบดิบโดนเตะทิ้งเรียบร้อยครับ
ดิบ บอก ไม่ผลเรียบร้อยเรียบร้อยครับแพ้ โอ้ยิงไม่ค่าไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เตะไม่ขึ้นอ่ะแบบ ไม่ไหวอ่ะ
อืม
ตัวนี้